สวัสดีครับ พี่น้องครับ มื้อนี้ เป็นการล่ำเลือง กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับเธอแหลกลำเพิ่น นะครับเพิ่งสุดครับ งามบอครับ ใส่สุดเพชร งามแท้ แต่งเป็นมาเนาะบัดนี้ ใส่อันนี้เสียนเนาะ เสียน <laughs> เอาไปอ๋อนี่มันใส่นี่อยู่ เดี๋ยวจะค่อยว่ากันนี่ มีหลายอย่างครับเอ๊ะก็ใส่บ่ถึกได้ครับนี่ต้องไปให้ผู้เพิ่นรู้นำ ใส่ ตัวใหญ่เอ๊ะตัวน้อยซะเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวลองมึงก่อน <coughs> ไหน เดี๋ยวเด้อ โอเค อันนี้นะจะเป็นข้างหน้า <laughs> ไปมวนน้ำกันครับพี่น้องครับ สังท่อเงาะป่า รจนาเรียกครู ถือกูหน้านี่ อามีหูสิบพร้อม อ๋อ โอเคโอเคหูละ อืม อืมมาจากไหนเนาะมัน มานี่แหละ <laughs> แบบนี้
คุณพ่อ
อ่า
โอ้โห My God
เป็นไงลำเพลิน
โอ้โห
เป็นไงครับ
โอ้ my god
โอ้ my god
ช่วยพ่อใส่
ถุงเท้าเด้ เอาถุงบอถุงเท้าขาว
รองเท้าขาว
อ่ะถุงเท้าขาว มา
โอ้ขอโทษครับ
จ้า ไปกันลำเพลิน
โอ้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 
นะครับ
ลำเพลินมานี่มา อุ้มเด็กเลย
ไม่ยังตัดล่ะ <laughs> ถุงเท้าครับ ถุงเท้า ขาว ฝากติดตามให้กำลังใจแน่กันละกันครับ จริงๆมันต้องใส่ถุงเท้าก่อน จริงมันต้องใส่ถุงเท้าก่อนเลย
ไปหนู
ต้องใส่ถุงเท้าก่อน แต่ว่าเข้าก่อน <laughs> ทำไม ใส่ถุงเท้าก่อน ใส่ผิด <laughs> ใส่ถุงเท้าก่อน เป็นการล่ำ ลำเพื่อนแท้แรกครับ อยู่วงตอนวงเอกะกะล่ำอยู่ แต่ว่าล่ำเป็นขอนแก่น โดนๆได้ล่ำเทื่อหนึ่งครับ โดนๆจังได้ล่ำเทื่อหนึ่ง แต่ว่ามันนี่เป็น คอนเซปต์พิเศษครับ จากน้องโจนะครับให้อ้ายล่ำเรื่องว่า อ่า
ทำไมได้ถอดกางเกงอีกรอบนะคะ
ใส่บ่ถือกก็เลยได้ถอด มันต้องใส่ถุงเท้าก่อน
ไม่ใช่รูดซิปด้านหลังรูดซิป
สวัสดีค่ะ
ครับ น้องไข่มุกเอาซอยพอเนี่ย ใส่บ่ลูก
เอ้ยมีเด็กมา
อ่า
ลำเพลิน ลำเพลิน
หนูหยิบเสื้อ
เสื้อค่ะ สวย สวย
สวยบ่ลูก
สวยไหมสวยไหมโอ้หนูไม่แกะเพชร
ลูกสาว ลูกสาวบอสโจครับ
สวยสวย
อาจจะประมาณนี้
พ่อใส่ครั้งแรกอะป่ะ
เที่ยแรก
โอ้โห
ในชีวิตที่ใส่ แบบนี้ มันได้บ่ครับพี่น้อง ได้บ่ อันตอนนั้นจะค่อยใส่เป็นหยัง
ใส่เลยใส่
ว่า
ใส่ให้ผู้ชมดู
ข้างหน้าอยู่นี่อ่ะใส่ข้างหลัง
โอ้พระเอกลิเกตัวนี้
พระเอกหมอลำบ่
พระเอกลิเก
หมอลำหมอลำ
ติด ติดยังไง
อืม ข้างหน้าที่ นี่แบบไหนบุญนี่ตัวนี้แขนยาววะ
ดีแล้ว
เดี๋ยว
เอ้า
ใส่ใส่ข้างหลัง
กำลังจะรูดซิปให้เลย
อ่าโหลดโหลดแม่ครับ
แป๊บนึงนะคะ
ครับ เอาใจซอยครับพี่น้อง เอาใจซอย เอาใครว่าเป็นคนถ่าย ให้มันพิเศษไหม
แบบหนึ่ง โอ้ติดไม่ได้เลย
บ่สำเร็จครับพี่น้อง หูดซิบบ่ได้ <laughs> เบิ่งข้างหลัง เขา สิไปหาผู้รู้ก่อน นะครับตามไปครับหลังเวทีเนาะพี่น้องเนาะ ตามไปครับผม
แตกด้วย
นั่น นั่น
ยังว่าไร
แต่ว่า แต่ว่าโอ้ฟิตแต่ว่ารอบักคักเลย
แม่นวะครับ
แมนนั่น
สุดยอด
นั่น นั่นเอาว่างรองเท้ามึงดูบ่นี่
ครับ
โอ
ได้ต้องข้างไอ้ก็แต่
้ สง่าลาปานพระอินทร์ว่ะ นั่น
ไอ้
โอ้เอวผมเฮียได้จะได้กลับขึ้นมาสิ
บ่บ่ บอโจ คือสมห่อหาบ่
เดี๋ยวนี้ลดน้ำหนักของผมลดน้ำหนักลงสองขีดเนาะ
บ่
เออ
ขอบ
อันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณน้อง ขอบคุณน้องหลายๆ
พอหายใจออกไหมคะ
เสียแรงรัก ได้อยู่ดอก ได้ปะ
ใช่ครับเป็นพรุ่งนี้ได้ครับเป็นเป็นพรุ่ง ลืมไปที่นัดกันเป็นพรุ่งนี้เหรอเพราะผมมีอะไรวันนี้ต้องเป็นพรุ่งนี้ประมาณที่ว่านัดกันทุ่มหนึ่งหรือหกโมงเย็นแหละ
ได้ไหม
ต้องรอ
ครับ
ขึ้นไป
งามบ่
อ๋อใช่ใช่ใช่เพราะว่าวันนี้มันก็คือไลฟ์สดอยู่ไงผมไลฟ์สดอยู่อีกผมไลฟ์สดสองวันจ้า เป็นพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ ซุปเปอร์มัมไหมรายการซุปเปอร์มัมบอแมวล่าสิไปออกรายการซุปเปอร์มัมแมนสิมาสัมผัสก่อนโอ้นี่สุดยอดแล้วเห็นบ่นี่
เอาเขาเขาตามนะ นะ งามบ่ล่ะ คืออะไรไอ้บอลในยูทูบ
เรียบร้อย แต่สิไปแต่งหน้าน้ำพุ่น
แม่นครับไปเห็นเพิ่นแต่ง
บอกอะไรบ่บอกแล้ว
ครับเพนนายไปผุดเห็นบ่
อ่า
เอาไปผุดเดี๋ยวบ่ต้องห่วงเด้อไอ้ จวดจัดแล้ว
โอ้คน ออรชอนออนแอนเนาะคนเอวบางล่างเล็ก
อ่ะ ผมผมหัก น้องชายผมเพิ่นให้ผมเฮ็ดหยังผมเฮ็ดหมด
สุดยอด
เทื่อแรกที่ผมใส่ชุดอ่าแบบนี้แล้วก็ถึกใจไอ้ผมนี่นี่
เอาก็ต้องถูกใจเนาะแฟนคลับมันอยากเห็นแม่เพื่อนแฟนคลับมันอยากเบิ่งแม่
เนาะ ครับ
เออ เอาไทยไทยหลุดยังไงกัน
คือ คือคือเนาะ
อืม
อ่ะมา
อันนี้เป็นพ่อย่าเนี่ยกว่า
อ่าเจ้าเมืองโกโกสัมพี
อ่า โอ้จำเมืองโกสัมพี
เป็นโอเขย ครับ
อ่า
โอเขยเจ้าเมืองโกสัมพี พ่อแม่นั่งอยู่งาใหม่ตุคูติคีอยู่พุ่นละ
อ่า อ่าสี่สามสอง นี่โอ้ยสุดยอดครับเลย โอ้อาจคักว่ะ
แม่นะ
แม่นรอครับเนาะ ป้าผมที่ไปแต่งตัวสิไปอาบน้ำคือใดแล้ววันนี้ใส่ชุดใดแล้วไปแต่งตัวอยู่พุ่นเลยวันนี้
ไป ครับ ไอ้ไปแต่งตัวมันสิบ่ทันนะ
อ่าไปแต่งหน้าไปแต่งหน้าอยู่พุ่นเลย
จ้ะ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 ขอบคุณครับที่อันนี้ให้
ครับ ครับครับเหลือไอ้ชัดใช่
แม่น ตั้งแต่งหน้าครับพี่น้องครับ
ขอโทษขอโทษขอโทษผมกินเขา
สร้างแต่งให้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลา จ้ะ ขอบคุณครับ เอาไปแล้วเราไม่ต้องเราไม่ต้อง เนี่ยไป เอาไว้ให้ ช่วงแต่หนาวชุดไปแก้อยู่ครับนิดนึง โอเคครับเดี๋ยวติดตามตอนต่อไป อยู่ในช่วง ไอ้ ใช้เสียงไปครับ หนักอยู่เสียงกันหนัก ก็อีกจะข้าม พอกันหนาที่แน่นอน ครับ กำลังใจหลายคนครับ หัวหน้าเพิ่น อ่า แต่ก็อาศัยน้องเพิ่น นะครับที่มาก คอนเทนต์ อ่า ให้กำลังใจกันหลายๆครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อ นะครับผม ครับผมพี่น้องครับ
ครับ
เรียบร้อยแล้วครับแต่งหน้าแล้วก็ลอกขึ้นเวทีครับตอนนี้
หมอปลา
นะครับ
ครับ
เป็นไงครับก็เห็น
แม่นครับ
เอพจนาใส่สุดหมอลำบอครับผม
อันนอกนั้น
แบงแบงขาบางอย่างเอา
ช่วงนี้ให้แม่ยืมในเรื่องนี้
<laughs>
ช่วยทั่วบ้าน
<laughs> ครับผม มวนแน่นอนครับมื้อนี้ครับ กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ หลากหลายอรรถรสครับผมฝากติดตามได้กันแล้วกันครับผม สำหรับ ช่วงนี้เอาไว้สำนี้เนาะ ไปติดตามอีกช็อตหนึ่งเรื่องเวทีครับผม ตามเรื่องเวทีครับ
เอาพี่น้องฟังเขาว่าปูเสื้อปูสาปูกระดาษปูจองจองนั่งมือต้องปูสักวันนี้เพราะว่าตรวจการถึงมาห้องสุรับเรือเลย
โอ้ย
เพราะฉะนั้นที่เรียนขายนี่คือตอนนี้การแสดงกำลังใช้มงกุฎกันอยู่
ครับ
ขึ้นมานี่คือล้ำเลยได้ปกติเราทุกมือเขาจะเอาพระเอกมายืนเป็นหนาหันนะ ล้ำล้ำเลย